ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 803 ข่าววงในตอนที่ 4ถ้าเล่ยฟ่านสนิทกับเล่ยเฉิน แล้วทำไมงานเลี้ยงที่วังขององค์รัชทายาทเขาถึงไม่มากันล่ะ แม้แต่เล่ยหยวนยังมาเลย ฟ่านจัวถามพร้อมกับเลิกคิ้ว เฟยหยานก็ยักไหล่แสดงท่าทางว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ในบรรดาองค์ชายทั้งสี่คนที่องค์จักรพรรดิโปรดปรานมากที่สุดก็คือองค์ชายสี่ทว่าเขายังเด็กอยู่มากๆเพิ่งอายุแค่14 ปีเท่านั้น เฟยหยานพูด14 ปีงั้นหรือ อูเสวียหรี่ตาลงเทียบกับองค์ชายอีก3 คนเขาเด็กไปนิดจริงๆนั่นแหละแต่ว่าอายุของเล่ยฟ่านก็ทำให้อูเสวียนึกอะไรได้นางคิดเรื่องนี้อยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ไม่พูดมันออกมา กลับพูดเพียงแค่ว่า ไม่สำคัญหรอกว่าใครจะมีเรื่องกับเล่ยเฉินแต่ถ้ามันผู้นั้นใช้ข้าเพื่อทำลายชื่อเสียงของเล่ยเฉิน และเพื่อไม่ให้ชื่อเสียงของสำนักศึกษาเฟิงหัวต้องเสื่อมเสียไปด้วย เราจะต้องปรับแผนกันหน่อยแล้ว ที่พวกเขาทั้งหมดนี้เข้าร่วมศึกประลองวิญญาณก็เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของสำนักศึกษาเฟิงหัว ซึ่งถ้าข่าวลือพวกนี้ยังคงแพร่กระจายต่อไปแล้วก็ชื่อเสียงของสำนักศึกษาเฟิงหัวไม่เพียงจะไม่กลับสู่ความรุ่งโรจน์ในอดีตเท่านั้นแต่มันยังจะเสื่อมเสียอย่างมากเลยทีเดียว แล้วเจ้ามีแผนอยู่ในใจแล้วหรอ ฟ่านจัวถามอูเสวียพร้อมกับเลิกคิ้วขึ้น อูเสวียก็ตอบว่า เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของสำนักศึกษาเฟิงหัว เราทำได้แค่ขีดเส้นระหว่างเรากับเล่ยเฉินให้ชัดเจนไม่ว่าใครกำลังวางแผนร้ายต่อเขาเราต้องไม่ปล่อยให้สำนักศึกษาเฟิงหัวถูกลากลงไปด้วยดังนั้นเราต้องลงมือก่อนที่จะเกิดเรื่อง ในตอนแรกอูเสวียตั้งใจจะใช้ความสัมพันธ์กับเล่ยเฉินให้ได้แผนที่มาหลังจากที่ศึกประลองวิญญาณจบลงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันทำให้นางต้องเปลี่ยนแผน แต่ว่าถ้าเราสร้างความวุ่นวายขึ้นมันจะไม่ดึงคนจากอาณาจักรกลางมาที่นี่หรอหลงรั่วรีบถาม ถ้าเล่ยเฉินขอให้คนจากอาณาจักรกลางยื่นมือเข้ามายุ่งพวกเขาในตอนนี้ก็จะไม่สามารถเข้าร่วมศึกประลองวิญญาณต่อได้นั่นเอง อูเสือก็ส่ายหัวให้กับสิ่งที่หลงรั่วถามพร้อมกับตอบว่า เราแค่ต้องหาแผนที่ว่ามันอยู่ที่ไหนและให้เฟยหยานคัดลอกมันมาก็เท่านั้น แม้ว่าการได้ต้นฉบับมาจะเป็นเรื่องดีแต่ในสถานการณ์แบบนี้พวกเขาจำเป็นต้องเอาเท่าที่พวกเขาสามารถเอามาได้ อูเสืออยากได้ทั้งแผนที่และก็ช่วยกอบกู้ชื่อเสียงของสำนักศึกษาเฟิงหัว นางไม่อยากละทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป เช่นนั้นแล้วเราจะลงมือเมื่อไหร่กันฮั่วเหยาถามพลางมองไปยังอูเสวีย คืนนี้ อูเสวียตอบออกมาอย่างใจเย็น ทุกคนต่างก็มองหน้ากันแล้วก็พยักหน้าให้ ให้ฟ่านฉีเดินทางไปที่วังขององค์รัชทายาทแล้วแจ้งพวกเขาว่าเราจะไปที่วังคืนนี้ ฟ่านฉีก็ลุกขึ้นยืนทันที หลังจากที่ได้ยินคำพูดของอูเสวีย แล้วก็รีบออกจากตำหนักเซียนไป ในขณะเดียวกันที่วังขององค์รัชทายาทเล่ยเฉินก็นั่งขมวดคิ้วอยู่ในห้องหนังสือของเขา เขาไล่องครักษ์ทั้งหมดออกไป และนั่งอยู่ที่โต๊ะเพียงลำพัง ดวงตาของเขาจ้องมองไปยังรายงานข่าวในมือที่เพิ่งได้รับมาอย่างโกรธเคือง พวกเขาลงมือแล้วงั้นหรือ เล่ยเฉินกำจดหมายในมือแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง และความเจ็บปวดจากความไม่ยุติธรรม ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าได้ทำอะไรตามใจชอบหรอก ชีวิตของข้า ลมหายใจของข้า ข้าไม่ยกให้ใครเอาไปแน่ เล่ยเฉินหรี่ตาลงอย่างอันตราย เขาถือจดหมายอยู่เหนือเปลวไฟจากเทียน เฝ้ามองกระดาษติดไฟ และค่อยๆถูกเปลวไฟกลืนกินไปอย่างช้าๆ จนกลายเป็นเถ้าสีดำ แต่แววตาของเล่ยเฉินก็ไม่ได้อ่อนแอลงเลยแม้แต่น้อย เขากำลังจะหมดเวลาลงแล้ว ถ้าเขายังไม่ลงมือ ก็อาจจะไม่มีโอกาสอีก ต่อให้ต้องแลกทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้กับปีศาจ เขาก็จะไม่ลังเลใจเลยสักนิด ในขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้ม้วนกระดาษไปเรื่อยๆ เสียงเคาะประตูจากข้างนอกก็ดังขึ้น เล่ยเฉินก็ข่มแววตาอันตรายในดวงตาของเขาลง และถามด้วยเสียงนุ่มนวลว่า มีอะไรงั้นหรือ ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 804 องค์รัชทายาทแห่งแคว้นหยาน ตอนที่ 1 ฝ่าบาท ฟ่านฉีจากสำนักศึกษาเฟิงหัวมาที่นี่ พร้อมแจ้งว่า ศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว จะขอเข้าเฝ้าฝ่าบาทคืนนี้พะยะค่ะ เสียงขององครักษ์ดังขึ้นมาจากด้านนอก เล่ยเฉินก็ตาโตและรีบตอบทันทีว่า บอกเขาว่าเรายินดีต้อนรับพวกเขาทุกเมื่อ เฮ้ย แบบนี้เขาก็ยังมีโอกาสอยู่ นี่ท่านยังไม่ยอมแพ้อีกหรือ ทันใดนั้น เสียงของผู้ชายคนหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากหลังฉากที่อยู่ด้านหลังที่นั่งของเล่ยเฉิน เล่ยเฉินก็ตัวแข็งทื่อขึ้นมาทันที เขาพูดขึ้นมาโดยไม่หันกลับไปมองว่า ท่านมาที่นี่ทำไม จะเกลี้ยกล่อมให้ข้ายอมแพ้งั้นหรือ ทำไมข้าต้องยอมแพ้ด้วย ข้าไม่ใช่หุ่นเชิดของใครนะ แล้วก็ไม่ใช่ตัวตายตัวแทนของใครด้วย ข้าแค่สู้เพื่อหาทางรอดให้ตัวเอง มันผิดตรงไหนงั้นหรือ ชายที่อยู่หลังฉากก็ถอนหายใจเบาๆ ฟังดูเหนื่อยอ่อนและหมดหนทาง เล่ยเฉินก็สลัดท่าทางสุภาพอ่อนโยนตามปกติของเขาทิ้งไป มือของเขากำแน่นอยู่บนโต๊ะ เขาไม่หันกลับไปมองเลย และไม่อยากจะหันกลับไป เขารู้อยู่แล้วว่าเสียงนั้นเป็นของผู้ใด รู้ดีว่าชายคนนั้นมีจุดประสงค์อะไรในการมาที่นี่ แต่แล้วมันสำคัญกับเขายังไงล่ะ หลายปีมานี้ สิ่งที่คนพวกนั้นทำลงไป ท่านก็รู้ดียิ่งกว่าข้า ท่านรู้สถานการณ์ของข้าในตอนนี้ แล้วจะยังขอให้ข้ายอมแพ้อีกหรือ เล่ยเฉินถามด้วยเสียงที่ลอดไรฟัน แต่ชายคนนั้นก็ยังพูดว่า ข้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจของท่าน แต่ข้าไม่อยากให้ท่านจมอยู่กับมัน สิ่งที่ท่านเป็นในตอนนี้ แตกต่างจากที่ท่านเคยเป็นในอดีตโดยสิ้นเชิง เสียงของชายคนนั้นมีร่องรอยการรำลึกถึงอดีต และความเศร้าเสียใจ ทั้งยังเต็มไปด้วยความอับจนหนทางเป็นอย่างมาก เล่ยเฉินก็หัวเราะอย่างขมขื่น พร้อมกับพูดต่อว่า ดังนั้นท่านก็เลยมาที่นี่เพื่อบอกข้าว่า ท่านดูแคลนข้าแล้วงั้นหรือ เพราะศิษย์ของท่านได้กลายเป็นคนหน้าด้านไร้ยางอาย ลุ่มหลงในตัณหา และชั่วช้าเร็วทราม เพราะงั้นท่านจึงอับอายในตัวข้าใช่ไหม ท่านอาจารย์ ไม่สิ ข้าควรเรียกท่านว่าท่านมหาอำมาตย์มากกว่าสินะ เล่ยเฉินยืนขึ้นทันที และมองไปยังฉากแสงไฟสลัวจากเทียนไข ส่องให้เห็นเงารางๆของร่างอันสูงเพรียวงามสง่าที่ยืนอยู่ด้านหลังฉาก ข้าคิดว่าการเรียกท่านว่าอาจารย์ จะทำให้ท่านรู้สึกว่าข้าทำให้หูของท่านต้องแปดเปื้อน ในเมื่อท่านไม่อยากเห็นข้ากลายเป็นคนต่ำทราม สร้างความอัปยศอดสูเช่นนั้น ท่านก็ไม่ควรลำบากมาถึงวังรัชทายาทนี้ ข้าขอวิงวอนให้ท่านมหาอมาตย์ผู้น่านับถือของเรา เดินอยู่ในวังของท่านดีกว่า หากว่าท่านต้องการเดินกินลมชมวิว วังรัชทายาทของข้าคงไม่สามารถรับรองตัวตนอันน่าเคารพนับถือของท่านได้หรอก เสียงของเล่ยเฉินเต็มไปด้วยการเสียดสีเหน็บแนมอย่างไม่ปิดบัง น้ำเสียงแสดงความเกลียดชัง ใบหน้าหล่อเหลาก็ไม่มีความอ่อนโยนหรือเป็นมิตรเลยแม้แต่น้อย เล่ยเฉิน ทำไมท่านถึงยืนกรานจะทำเช่นนี้กับตัวเองด้วยเล่า ชายหลังฉากถอนใจด้วยความเศร้า การเสียดสีเหน็บแนมของเล่ยเฉินไม่ได้ส่งผลใดๆต่อเขาเลย เล่ยเฉินก็ไม่ใส่ใจท่าทีที่แสดงถึงความอดทนอดกลั้น และการให้อภัยของชายคนนั้น เขาหันกลับทันทีและเดินตรงไปยังประตูห้องหนังสือ ผู้เยาว์จากสำนักศึกษาเฟิงหัวจะมาที่นี่คืนนี้ ข้าแน่ใจว่าท่านมหาอมาตย์ต้องเคยได้ยินเรื่องของพวกเขา ผู้เยาว์อายุ 16 และ 17 ปีที่มีพลังวิญญาณสีฟ้า ช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก ซึ่งตอนนี้พวกเขาเป็นเพื่อนกับข้าแล้ว ด้วยความช่วยเหลือของพวกเขา ข้าก็จะไม่พ่ายแพ้ ตอนนี้พวกเขาเป็นแขกคนสำคัญที่สุดของข้า และถ้าท่านมหาอมาตย์ไม่มีธุระกับข้าอีก ข้าขอให้ท่านจากไปโดยเร็ว ข้าไม่อยากให้แขกของข้าพบเจอท่านที่วังรัชทายาท ทันทีที่พูดจบ เล่ยเฉินก็ก้าวยาวๆออกไปจากห้อง ชายที่อยู่หลังฉากมาตลอดก็ถอนหายใจออกมาอย่างหมดหนทาง ร่างของเขาหายไปจากห้องหนังสืออย่างรวดเร็ว เงียบเชียบ และไม่มีใครเห็นเหมือนกับตอนมา คืนนั้น เล่ยเฉินเตรียมอาหารที่วังรัชทายาท รอคอยการมาถึงของอูเสือและสหาย นี่เป็นครั้งแรกที่อูเสือกับคนอื่นๆเป็นฝ่ายชวน ทำให้เล่ยเฉินรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก